เจนนุ้ยขอปรบมือให้ฮะ และถามตรงๆจากใจ ว่าตอนนี้ทุกคนตกใจข้างหน้าตกใจ ตอนนี้ ข้างหน้า ข้างขวาข้างซ้าย รวมถึงข้างหลังตัวนี้พร้อมหรือยังที่จะได้พบแคมเปญ Ambassador คนแรกในรอบ หกสิบ ปีของ Kao ประเทศไทย โอ้โหตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งเป็นไงฮะ ยาวไหม สุดๆ พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมฮะข้างหลัง เรามาเรียกเต็นไปพร้อมๆกันดีไหมครับ ลองซ้อมก่อนนะฮะ ลองซ้อมก่อนนะนุ้ยพูดว่า Kao ทุกคนพูดว่าเต็น โอเคไหมฮะ ลองหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะฮะ Kao สุดๆขนลุกทั้งตัว คุณพี่ขนลุกทั้งตัว แหมตอนนี้ไม่ได้พูดธรรมดานะ หนาวเหรอพี่ แอร์เย็นนะดูแลอย่างดีนะพี่นะ ตอนนี้ไม่ได้พูดอย่างเดียวแล้วกล้องเกิ้งพร้อมเลยนะฮะ กล้องพร้อมออกประตูนี้ฮะทุกคน แจ้งก่อนเลยออกประตูนี้ฮะ เตรียมเตรียมสาดกล้องไปได้เลยนะฮะ Kao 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 ถ้าพร้อมแล้วพบกับแคมเปญ Ambassador คนแรกในรอบ หกสิบ ปีของ Kao ประเทศไทยเต้น ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับเต้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่งเสียงมาส่งเสียงมาอย่าหยุดอย่าหยุด
พี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเต้นสวัสดีฮะ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่แฟนๆเสียงดีอย่างเดียวนะ
ครับ
ยิ้มสวยด้วย
โอ้ใช่แฟนๆเต้นยิ้มสวยอยู่แล้วครับ
วิ นี่ไง พร้อมไหมพร้อมรับรอยยิ้มจากแฟนๆตั้งแต่เริ่มงานเลยไหมฮะ
พร้อมครับ
นะทุกคนนับหนึ่งสองสามยิ้มแบบเต็มที่ใครใส่แมสอยู่เปิดแล้วยิ้มยิ้มยิ้มนะฮะหนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้ม
โอ้ยิ้มสวยมากเลยอ่ะ
นี่
เอาก่อนเดี๋ยวเต้นขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับ
ได้เลยได้เลยฮะ
สวัสดีครับ ผมเต้นนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาเอ่องานเข้า หกสิบ ปี anniversary แล้วก็ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้นะครับ ก็เรามาฝากเนื้อฝากตัวกันในวันนี้ด้วยนะครับ มาสนุกด้วยกัน
เย้ เชิญนั่งก่อนเลยฮะเคน
ครับ
ครับ
โอเค
เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ จ้าได้ยินแล้ว
ยิ้มสวยและยังเสียงดีด้วย
นี่ เอาอย่างนี้เมื่อกี้ตอนที่พี่ออกมาพี่ตกใจเลยว่าแฟนๆเยอะมากเต็น
ครับ
วันนี้เต็นรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเจอกับแฟนๆที่เยอะขนาดนี้ครับ
โอ้ก็รู้สึกดีใจนะวันนี้ได้กลับมาบ้านด้วย แล้วก็มาเจอกับแฟนชาวไทยด้วย แล้วก็วันนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็เตรียมมาเจอแฟนในตอนเนี่ยหนึ่งทุ่ม
ฮะ
ตรงครับผม อะไรนะครับ อะไรนะครับ
มาเจอแฟนเหรอ
ใช่ครับมาเจอแฟนครับ ใช่แบบเรามามาเจอแฟนด้วยแล้วก็มาพาแฟนมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มามาร่วมสนุกกับสินค้าที่แบบมีทั้ง hygiene แล้วก็ดีต่อโลกเนี่ยครับ
อ่า นี่
มาแชร์สิ่งดีๆกันเนี่ยครับ
เห็นไหม ขายเก่งไหมฮะขายเก่งมากไม่ปรบมือให้หน่อยนะฮะขายเก่งขนาดนี้
สมัยเด็กๆมีคนเรียกว่าเป็นพ่อค้าครับ
อ่า แล้ววันนี้เต็นมาไม่ธรรมดาเพราะว่าตำแหน่งที่เต็นได้รับนะก็คือแคมเปญ Ambassador คนแรกในรอบหกสิบปีของคาโอประเทศไทยนี่คือตำแหน่งของเต็นนะทุกคนนี่คือตำแหน่งของเต็นอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวของคาโอประเทศไทยฮะเต็น
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเป็นแคมเปญ Ambassador ของ Kao ในรอบ หกสิบ ปีครับ ก็
ฮะ
ทุกคนก็คงรู้แล้วว่าแบบ Kao แบบอยู่กับคนไทยมานานด้วยแล้วเต็นก็รู้จักเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอย่างเขาเรียกนะ ที่แบบสำหรับซักเสื้อผ้าพวกนั้นก็มีแล้วเต็น
ผงซักฟอก
ใช่ผงซักฟอกแล้วก็ยังมีแบบที่เต็นใช้อยู่ทุกวันนี้คือตอนแมสนอนหลับเนี่ยครับ
อ่า
เป็น mask pack ร้อนๆแล้วก็ยังมีสินค้าหลายๆอย่างเลยที่เหมือนแต่ว่าทุกคนคงจะรู้ดีกว่าเต็นใช่ไหมครับ เต็นก็รู้แต่ ทุกคนคงรู้ดีมากกว่า
ครับ
ใช่ก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
ฮะ
แล้วก็ขอบคุณทางฝั่งเขามากเลยที่แบบเลือกให้เต็นมาเป็นแบบ campaign ambassador ในรอบ หกสิบ ปีครั้งเนี้ยครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเติบโตมากับสินค้าของคาโอ ใช่ไหมฮะ Attack Fighter <laughs> อ้าวทำไมเงียบล่ะฮะ
เพราะว่าทุกคนไม่ได้ซักเสื้อผ้าเอง
อ๋อ เหรอ
แต่วันนี้ถ้าทุกคนแบบกลับบ้านไปแล้วไปเปิดแบบตู้ laundry ทุกคนจะเห็นว่าจะมีสินค้าของเขาที่บ้านครับ ใช่ไหมครับ
ครับทุกคนที่โหไม่ใช่เรื่องเรื่องอะไรนะฮะเรื่องสำเนียงเมื่อสักครู่นี้คำว่าตู้ รันดูอีกทีหนึ่ง ไม่กล้าพูด
ตู้ laundry
เป็นไง ตู้ laundry ไม่เหมือน
แต่พูดไทยแหละแต่เมื่อกี้คิดซ้ำ laundry ไม่ออกภาษาไทย ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ตู้ซักผ้า
ไม่ใช่ตู้ซักห้องซักผ้าห้องซักผ้าห้องซักผ้าใช่ครับ
ห้องซักผ้า อ่า นะครับ วันนี้มาในแคมเปญ เต็น sustainable Smiles นะฮะพี่อยากรู้ว่าในนิยามของคำว่าเต็น
ครับ
sustainable Smile เนี่ย คืออะไร
อ๋อ sustainable smile คือความยั่งยืนใช่ไหมครับ ก็อะไรก็ได้ที่แบบ ให้พวกเราแบบ แบบยิ้มอย่างยั่งยืนมีอะไรก็อย่างแรกเลย สิ่งรอบข้างเราที่แบบสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องแบบ um, environment ด้วยหรือแบบการสะอาดอะไรที่แบบดู hygiene ดูแบบ good กับ um, health สุขภาพของเราก็สิ่งเล็กๆน้อยๆก็อาจจะทำให้เราแบบมีรอยยิ้มที่แบบ um, เขาเรียกนะ เหมือนแบบ
มีความสุขและยั่งยืนได้
ความสุขมากขึ้นอย่างเหมือนแบบตอนซักเสื้อผ้าใช้ ใช้น้ำยาของเขาปุ๊บได้กลิ่นปุ๊บยิ้มเลยครับเป็นอะไรที่แบบยิ้มอย่างยั่งยืนใช่ไหมครับก็เลยคิดว่า ใช่
เก่งไหมเก่งมาก
มันเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้พวกเราแบบยิ้มกันได้ครับ แล้วก็อย่าง ก็ยังมีแบบเอิ่ม เหมือนการแบบ save environment เรียกว่าอะไรนะ
อ๋อใช่
save environment เขาเรียกว่า
ดูแลสิ่งแวดล้อม
ดูว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับก็
ดีนะพี่พอได้ภาษาอังกฤษบ้าง
<laughs> อย่างแบบเหมือนเราไปแบบไปเอ่อ convi เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปแบบ convenience store ใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช้ถุงพลาสติกเราไม่ใช้ครับ เราใช้
นี่
eco bag เลยครับ
อ่า
ใช้ eco bag <laughs> ใช้ eco bag ครับมันก็จะ
ขายไปพี่กำลังใจให้เต็นขายเลย
มันก็จะ แก้แก้เรื่องอะไร เรื่องร้อนใช่ไหมครับ โลกร้อน
ฮะ
กันเนี่ยเราแบบใช้อะไรที่เอิ่ม save environment เนี่ยเรามันก็คือจะรักษารอยยิ้มทั้งของคุณยาย คุณแม่ป๊าป๊าอากง ทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นรุ่นลูกเลยนะครับ
เออปรบมือครับปรบมือ โอ้โห ขายขนาดนี้ ขายขนาดนี้ ใบไม้
ใบไม้
อ่า
ก็อย่างที่เห็นเป็นแบบ ขวดขวดแก้วเนี่ยคือเหมือนการที่เราเหมือนใช้น้ำหอมเสร็จเราไม่เอาน้ำหอมไปทิ้งเลยเราเอามารีไซเคิลอาจจะแบบมาวางดอกไม้ บนขวดรีไซเคิลแล้วก็มีแบบถ้าแบบเรารักษาแบบ environment ได้ดีอย่างเงี้ยน้องแมวก็ยิ้มใช่ป่ะครับ
โอ้
ก็ก็ยิ่งเราแบบ save environment น้องแบบน้องน้อง animal น้องสัตว์น่ารักน่ารักทุกตัวก็แบบสามารถเอ่อมีความสุขกับ environment ที่เราแบบ save กันครับ
นี่นี่คุณปรบมือปรบมือถูกต้องมันต้องปรบมือ ไม่ได้วาดเฉยๆนะ มีที่มาที่ไป มีความหมายที่ลึกซึ้ง มีใครทราบมาก่อนไหมฮะ ไม่ทราบเลย รับถุงมีความสุขใช้ถุงเต็นอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่วันนี้ได้รู้ความหมายแล้ว แบบนี้โอ้โหลึกซึ้งมากครับ
ครับ
ดี
แล้วก็ยังยิ่ง
ที่ชื่นชม
ซึ้งมากอีกคือมันไม่ใช่แค่ดอกไม้มันคือ ถ้าอารมณ์ดีแล้วเราก็แบบสามารถแบบแชร์แบบความรักได้กันก็เลย
อ่า
เลยวาดหัวใจแทนดอกไม้ครับ
ลึกซึ้งมา ลึกซึ้งสุดๆ แล้วเราจะไม่มีรอยยิ้มที่ยั่งยืนได้ยังไงครับปรบมือให้กับเต็นครับ อ่ะ เชื่อว่าในเนี้ยต้องครอบครอง Eco Bag แล้วแน่นอน ใครมีแล้วยกมือขึ้น
โอ
อุ๊ยโชว์ ข้างหน้ามีจะยกโชว์
้
ยกโชว์ มีทั้งสองสีไหมครับ ครบแล้วเหรอ ครบแล้วเหรอ
โอ้แล้วตอนไปจ่ายตลาดก็ใช้อันนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับที่แบบช่วย save environment
ใช้ไม่ใช้ไม่หยุดอ่ะ ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวัน มีใบเดียวพอไหม ไม่พอแล้ว
เดี๋ยวทุกคนกลับบ้านไปรีบแบบทิ้งถุงพลาสติกอย่างแบบ
ใช่ ใช้อันนี้เลย Eco Bag ของเต็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือถ้าใครยังไม่มีหรือต้องการมีเพิ่มเต็นต้องรีบเลยนะฮะ
โอ้
เพราะว่าเขาจะหมดเขตกิจกรรมนี้ สิบแปด มิถุนายนนี้แล้วนะครับ เพียงแค่ซื้อสินค้า Attack Hiter Magic Clean เจอเก้นนะครับ ครบ หกร้อย บาท ซื้อสินค้าสินสินซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ที่ Lotus เซเว่น อีเลฟเว่น Makro หรือทางหน้าร้านหรือออนไลน์ก็ได้ แล้วส่งใบเสร็จไปที่เว็บไซต์ Kao X สิบ ขีดกลาง smiles dot com ก็รอรับกระเป๋า Eco Bag สุด cute นี้ไปได้เลย แต่ขนลุกกว่านั้นนะคุณ
โหลุกเป็นขนลุกแล้วอะครับ
ใช่ไหมฮะขนลุกเลย เพราะว่าวันนี้ถ้ามาในงานของเรา
โอ้
มีถุง <laughs> ชอบที่เต็นลุ้นไปด้วย หน้างานสามารถซื้อสินค้าหน้างานได้ ไม่ว่าจะเป็น Attack Hiter นะครับ Magic Clean เจอเก้นครบ หกร้อย บาท ก็รับถุงผ้า Eco Bag ของเต็นไปได้เลยที่หน้างาน ใครมีสีเขียวอยากได้สีม่วงไปหน้างาน ใครอยากมีสีม่วงอยากได้สีเขียวเพิ่มไปหน้างาน
ว้าว
อ่าใครไม่พอไปหน้างาน คนหนึ่งต้องมีกี่ใบดีฮะเต็น
คนสี่ใบเลยเหรอครับสิบใบเลยเหรอครับ โอ้ ทุกคนแบบช่วยแบบเขาเรียกว่านะ save environment มากเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ปรบมือครับปรบมือ
โอ้โห
สุดท้ายฮะ
ครับ
อยากให้เต็นฝากถึงแคมเปญนี้เลยฮะ Kao X เต็น susTENable Smiles เนี่ยกับ Kao ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี มุ่งสู่อนาคตที่สดใส พร้อมพลังแห่งรอยยิ้มที่ยั่งยืนครับ
ครับก็อยากจะเอ่อ congrats นะครับ Kao เอิ่มรอบ หกสิบ ปี anniversary นะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณฝั่งเขาด้วยนะครับ ที่แบบเหมือนแบบสร้างเขาเรียกนะ history history
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ไม่ไม่ถึงประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์หรือเปล่า เหมือนแบบอยู่กับคนไทยมายาวนานมากเลยอ่ะ เหมือนแบบ
ตำนาน
เป็นตำนานครับ เป็น legend มากเลยตอนนี้ โอ้โหเต้นก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ legend เขาในวันนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ขอบคุณเขาที่แบบจัดอีเวนต์ดีๆอย่างเงี้ยให้พวกเรามาแบบเขาเรียกว่าไงนะแลกความรู้กัน จะทำไงให้แบบ keep ให้ให้รอยยิ้มของเรายั่งยืนขึ้น แล้วทำไงให้แบบทำให้แบบอากาศดีขึ้นหรือ environment ดีขึ้นเนี่ยครับอยากจะขอบคุณเขามากเลยนะครับที่แบบเอิ่มสร้าง product ดีๆอย่างนี้ให้กับทั้งคนไทยแล้วก็ทุกคนที่อยู่ทั่วโลกครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือให้หน่อยครับทุกคน เชื่อเหลือเกินว่าถ้าโลกเราสะอาดนะฮะก็จะสร้างรอยยิ้มให้เราได้อย่างยั่งยืน และยิ่งถ้ามีเต็นอยู่ด้วยยิ่งยิ้มยั่งยืนมากขึ้นกว่าเดิมถูกต้องไหมฮะ อ่า
ได้รู้สึกตอนเนี้ยแบบมาถึงที่เนี้ยได้เหมือนได้กลิ่นแบบได้กลิ่นของเขาอะครับ
อ่าเป็นยังไงฮะเป็นยังไง
ไม่รู้ทุกคนใช้เขาหรือเปล่า
พอทุกคนใช้คาโอใช่ไหมฮะใช้ผลิตภัณฑ์ของคาโอใช่ไหมฮะ หุย
หอมมากเลยครับตอนนี้
อ่า กลับบ้านซักไม่หยุดแอทแทกซักอย่างนี้ มีคราบเปื้อนใช้ไฮเตอร์นะฮะ
แล้วทุกคนเสื้อขาวมากแบบขาวแบบจริงๆอันเนี้ย
นี่นี่ ม่วงฮะม่วงเขาใส่ม่วง
ใช่ นี่ไงใส่ม่วงมาแต่ใช้ แอคแท็ก สีขาวเลย
เออ ขายของเก่งไหมเก่งทาผิวด้วยเจอเก้นอีกต่างหาก โอ้โหแบบว่าดูแลดีสุดๆไปเลยนะแฟนคลับของเต็น <laughs> โอเคเอาล่ะตั้งแต่ก่อนเข้างานด้วยความที่ทุกคนรักเต็นแล้วก็รักโลกใบรักโลกทุกคนรักเต็นแล้วก็รักโลกใบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนฝากข้อความมาถึงเต็นด้วยข้อความที่เกี่ยวกับการรักโลกนะฮะเพราะแฟนคลับของเต็น
ครับ
ทั้งสวยทั้งหน้าตาและจิตใจ
โอ้
นะฮะรักน้ำรักป่ารักซากุระ อุ้ยใครเกิดทันคืออายุเยอะแล้วนะรักเอาใหม่รักน้ำรักป่ารัก
ครับ
ครับ นี่ก็คือกิจกรรมต้นไม้ไอเดียรักโลกปรบมือนะครับปรบมือ
คุณคิดว่าวันนี้ทุกคนแบบกลับบ้านไปจะแบบเขาเรียกนะแบบ ทุกอย่างจะ save environment มากเลย
ใช่ ครับ
ครับ
นึกว่าจะนอนสะดุ้งตบมือไม่ใช่
นอนไม่เปิดแอร์แล้ว save environment
ใครทำได้แท็กมาหาเต็นด้วยนะฮะแท็กมานะฮะโอเค เอาละฮะในข้อความทั้งหมดที่ถูกเขียนมานะครับกับกิจกรรมนี้ต้นไม้ไอเดียรักโลกนะครับเอาจริงๆแล้ว เต็นไม่ต้องแบบลงทำรุนแรงอะไรมากก็ได้เริ่มต้นเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นการช่วยโลกแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่อย่างแบบ ทิ้งขยะให้เป็นแบบเหมือนเป็นพลาสติกหรือแบบเป็นอาหารแบบแยกขยะ ไม่ก็เหมือนแบบเอ่อ ทิ้งขยะใน trash can
อ่า
ในถุงขยะ
ในถุงขยะ
ครับแล้วก็อีกอย่างง่ายๆแบบใช้แบบ eco bag ของเขาอย่างเงี้ยครับ
เออแค่นั้นเองเริ่มต้นง่ายๆไม่ต้องแบบว่าโอ้โหวันนี้ฉันจะทำร้อยอย่างสองร้อยอย่างแบบนี้ไม่ต้องมันจะเหนื่อย
ใช่ครับ
ค่อยๆเริ่มแล้วมันจะติดเป็นนิสัยได้เลยนะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูดีกว่าว่าแฟนๆเขียนข้อความอะไรมาหาเต็นบ้างครับกับต้นไม้ไอเดียรักโลกเชิญเลยครับปรบมือปรบมือ
โอ้ต้นไม้ก็ดูแบบรักโลกมากเลยนะครับ
สุดๆฮะเต็นนี่มาแล้วโอ้โห
โอ้
ทุกคนเขียนข้อความหมดเลยนะฮะแต่ขอแค่สามคนเท่านั้นนะเต็นครับ
เหรอครับได้ครับ
สามข้อความเท่านั้นและไม่ใช่สามข้อความธรรมดานะฮะเพราะเป็นสามข้อความที่จับแล้วนั่งอยู่ตรงไหนคุณฮะถ้าไม่ได้แต่งหน้ามาวันนี้เสียใจตายเลยนะฮะเพราะกล้องจะจับไปที่หน้าของคุณขึ้นจอเลยใช่ไหมฮะทีมงานจับไหมจับนะ
ใช่
ครับทำไมรู้อ่ะ
เมื่อกี้พี่พูดแล้วอะ
โอเคเต้นเดินชมได้เลยครับ
ได้ครับ
อ่า
เอาเอาไหนดีอะจับทีละใบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับขอคนแรกก่อนเลยฮะขอคนแรก
เต้นสุ่มแล้วกัน
ได้ฮะสุ่มเอาฮะ
อันนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับทีมงานช่วยหน่อยฮะมาแล้ว
โอเคต้องบอกโซนก่อนเหรอครับ
ดิใช่ฮะให้เต้นประกาศหรือให้พี่ประกาศเต้นอยากได้แบบไหน
ได้ประกาศก่อนไม่รอดแล้วพี่ช่วยเต็ม
ได้ ได้
โอเคโซน A หนึ่งครับ
เอ หนึ่ง อยู่ไหน เอ หนึ่ง โซนไหนโซนนี้ครับ เอ หนึ่ง
แล้วก็ row K แถว K ครับ
แถว K K ยกมือทั้งแถวฮะ K ยกมือทั้งแถวกล้องตามนะฮะกล้องไปแล้วนะฮะ
โอเคที่นั่งเลข K สาม ห้าครับ
เค สามห้า อยู่ไหนยกมือครับยกมือฮะอยู่ตรงนั้นครับพี่ช่างภาพวิ่งฮะวิ่งวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยฮะวิ่งใหญ่เลยคุณฮะระหว่างช่างภาพวิ่งเติมฮะเติมปากเติมตาเติมคิ้วเติมให้หมด
อันนี้ก็เรียกว่ารักโลกนะครับเราไม่ใช้เราไม่ใช้ electric เราใช้
วิ่ง
ขา
นี่เห็นไหมสุดๆสุดยอดนี่และตอนนี้ผู้โชคดีของเราขึ้นมาที่จอแล้วครับทุกคนยืนโอเคขอบคุณครับยืนแล้วเรียบร้อยสวัสดีนะครับ
ที่เราอ่านข้อความไม่ใช่เหรอครับ
ขึ้นจอนะ ใช่ครับ
แต่นี้แบบลายมือสวยเกินแต่อ่านไม่ค่อยออกครับ
อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ
พี่นุ้ยยังงงเลย
อ่าได้แล้วฮะได้แล้ว
โอเค
เขาชื่ออะไรครับ แพร คุณแพรน้อง
แพร่สวัสดีครับ
แพรแพร
แพร่
แพร
แพร่
ฮะ น้องแพรจากที่ไหนจ๊ะ มาจากที่ไหนจ๊ะ กรุงเทพนะ ครับอยู่ที่นี่ฮะ
อ่า
ครับ น้องแพรนะฮะเขียนมาให้กับเต็นเลยนะฮะว่าใช้ถุงผ้าคาโอแทนถุงพลาสติกค่ะจบเลยง่ายๆสั้นๆปรบมือให้แพรหน่อยแล้ว
ครับ ขอบคุณนะครับที่เราช่วยกันรักโลก
เออมีกี่ใบแพร
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มี แพรฮะพี่ต้องเปิดสคริปต์กลับไปไหม หน้างาน หน้างาน
อ๋อหน้าหน้าหน้างานสามารถเอ่อรับถุงอี
ไม่รับซื้อซื้อ
อ๋อ
ซื้อสินค้า
สามารถ
หกร้อยบาท
ซื้อ ซื้อสินค้า หกร้อย บาท แล้วก็พร้อมรับ Eco Bag ได้นะครับ
นะคะ รับได้เลยรับได้เลยที่งานนะฮะโอเคไหมครับแพรซื้อไหม ซื้อนี่ไงเหมือนแพรถูกยืนขึ้นมาให้บังคับซื้อของ เป็นไงลายมือแพรเป็นไงบ้างฮะแพร
สวยครับ
นี่
คือเป็นลายมือที่สวยจนแบบเป็นรู้ใช่ไหมลายมือสวยมากเราจะอ่านไม่ค่อยออกกันนะ เพราะลายเส้นเขาจะแบบโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ย
อ่าสรุปสวยหรือไม่สวยสวย
เขาเรียกอะไรเหมือนเวลาดูหนังไทย หนังไทยโบไม่ใช่โบราณเขาเรียกว่าหนังไทย
โบราณ
หนังไทยโบราณ
ย้อนยุคไทยย้อนยุค
ย้อนยุคไทยไทยย้อนยุคที่จะมีแบบเขียนไทยแบบ
อ๋อ
มีสไตล์มากเลยครับ
นี่คุณเป็นคนมีสไตล์มากเลยฮะคุณแพรเอาไปไหนแล้วฮะคุณแพร อยู่อยู่โอเคได้ฮะยินดีด้วยกับคุณแพรฮะปรบมือหน่อยครับทุกคน เป็นฮะข้อความต่อไปครับ นี่สุ่มเอาสุ่ม
ทุกคนบอกให้เต้นหยุดเต้นจะหยุดนะครับ โอเค โอ้ อันนี้ได้เป็นดอกไม้สีม่วง ขอบคุณ
โอเค
โอ้ นักเรียนแน่เลยนักเรียน
ฮะ
อ๋อพี่
ได้ฮะ
พี่นุ้ยทำดูตื่นเต้นมากกว่าเต้นทำ
จริงไหมเนี่ยโอ๊ยกดดันพี่มากเลยอ่ะ และนี่คือโซน โซน โซน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เอ สอง ให้ เอ สอง อยู่ไหน เอ สอง พี่ช่างภาพ เอ สอง ตรงนี้ฮะ แถว B-boy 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 ยกมือ B-boy ยกมือไว้ ตรงนี้ และที่นั่งที่ ที่ ที่ สิบหกครับ อุ้ยสุดๆเราไปหาเขาตรงตรงนั้นกันดีไหมฮะเต้น
อ๋อได้ครับ
อุ้ยมีไมค์มาแล้วว่าคุณแพรบอกอุ้ยไม่ได้พูดไมค์
ไหมคะ
อะไรนะจ๊ะ
คุณแพรคุณแพรเอาไหมไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะชื่ออะไรครับ
เกตค่ะ
คุณเกต
เอ็ดอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเกตจากที่ไหนจ๊ะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่เขตไหนฮะ
โอ้
เอ่อรังสิตค่ะ
อ๋อเกตรังสิตฮะ
อย่าถามมากกว่านี้จะได้รู้ถึงบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ
คุณเกต มีอะไรจะบอกกับเต็นบ้างฮะคุณเกต
ทรงผมใหม่เท่มากเลยค่ะ
โอ้ ครับ
ติดตามเต็นมานานหรือยังฮะคุณเกต
หลายปีมากแล้วค่ะ
โอ้โดนตกจากผลงานอะไรฮะ
Paint Me Naked ค่ะ
อ่า
อ๋อ
นี่ก็เป็นทรงเพมิเนคิด
ใช่
อ๋อ คุณเกตจำข้อความที่เขียนได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะ งดโฟม งดถุงพลาสติก แต่งดรักพี่เต็นไม่ได้
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ตรงมากเลยอ่ะเป๊ะมากเลยครับ
ใช่พิมพ์เป๊ะมากแล้วมีอีกเขียนต่ออีก
มีอีกบอกว่า เดี๋ยวนะคะ Clim เอ่อโลกร้อนเพราะ climate change แต่
หนู
หนูใจละลายเพราะพี่เต็นเชงทรงผม
ตรงมากครบข้อความเลยอ่ะ
ตรงมากเลยอ่ะ
ใช่
แต่ว่า ต้องสอบผ่านทุกข้อแน่เลยอะ ความทรงจำแบบเป๊ะมากเลยครับ
ใช่เป็นคนความจำดี
ว้าว
ครับดีใจด้วยที่โดนเลือกเลือกมานะฮะนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปต่อฮะคนที่มีอะไรจะ
ได้ครับ
เพิ่มเติมไหมฮะ ชอบชอบชอบข้อความ คนที่สามคนสุดท้ายฮะ
เมื่อกี้เป็นสีอะไรนะ เมื่อกี้สีเขียวสีม่วงไหม
ม่วงเหลืองเหลือง
สีเหลืองไหมครับ สีเหลือง ข้างบนนะครับ โอ้อันนี้ละกัน เขียนเยอะมาก อันนี้ครับ
ได้เลยฮะรอสักครู่นะคะ
โอเค
เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โซนนี้พี่ แถว E E England E England E A B C D E E โอเค ที่นั่งสามสิบครับอยู่ไหนฮะ คุณพี่ทางนู้นเลยฮะทางนู้นเลยฮะเต้นเรามาฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บีเวอร์ค่ะ
Beaver ครับ
Yeah.
อ่าสวัสดีครับ Beaver
Yeah Beaver Beaver มาจากที่ไหนฮะ
อ๋อวันนี้มาจากโคราชค่ะ
อุ้ย มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอฮะ
ถูกค่ะลางานมา
โอ้ขอบคุณครับ
ทำงานที่โคราช
ค่ะ
แล้วก็ลางานมาเพื่องานนี้เลย
<laughs> ค่ะ
ว้าวเดินทางกี่ชั่วโมงฮะ
สี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมงแล้วหน้าข้างหน้าห้างรถติดอีก
อ๋อ นั่ง บี ที เอส ค่ะ
โอ้ไวมารถไฟฟ้า
อ่า
ไวไวนี่
ขอบคุณนะครับ
ติด
ค่ะ
ติดตามเต็นมานานหรือยังฮะ
ตั้งแต่เดบิวต์เลยค่ะ
อุ้ย
โอ้ เรามาโตโตด้วยกันเลยนะครับเนี่ย
อ๋อชอบเต็นตรงไหนฮะนี่ถามเลย
ไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ค่ะ แค่เป็นเต็นก็ชอ้บแล้ว
โอ โอ้ เหมือนโดนบอกรักเลยอ่ะ
ข้อความข้อความคุณบีเวอร์เขียนว่า
รอโซโล่สาม
อ๋อ รักใช่ไหมรัก
รัก
ใช่ค่ะ
รักและ
รักและ support เจนเสมอ
โอ้
แล้วก็
เราก้าว
ไป
เราก้าวไปอนาคตที่ดีขึ้นด้วยกันค่ะ
เต้น
แล้วก็เป็นหัวใจเต็นเต็นอ่าเต็นวาดกระเป๋าใช้กระเป๋าเท่ากับรักโลก
อ๋อ
โอ้กระเป๋าน่ารักมากเลยครับ สีเขียวด้วย
เออน่ารักมากครับคุณบีเวอร์
ขอบ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณบีเวอร์ปรบมือให้คุณบีเวอร์หน่อยฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอ่อสู้ๆโซโลสามให้กับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับประเทศไทยนะฮะเราจะให้เต็นเนี่ยมาสร้างรอยยิ้มที่ยั่งยืนของทุก